อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง super sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ social วันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ เดินทางมาชมการตัดเส้นทางใหม่นะครับเส้นทางจากบ้านสามขาหรือว่าบ้านท่าห้วยหลัวนะครับ มาบ้านท่าห้วยหลัวแล้วก็บ้านนาไส้นะครับสีลัดไปคำชะโนดก็เฮาก็สิมาเบิ่งกันว่าจะสอดหม่องไหนนะครับเด้อนี่เป็นทางใหม่นะครับ ผมจะถ่ายถ้ำตอนที่กำลังเฮ็ดนะครับเอาขอเชิญท่านผู้ชมตามพ่อใหญ่หนวดมาเลยครับ นี่ครับบ่ทันได้ลาดยางนะครับเด้อของแต่ผมเป็นทางเส้นใหม่นะครับเด้อเป็นทางเส้นใหม่เป็นการบุกเบิกทางเส้นใหม่ของพ่อใหญ่หนวดงอกเลยครับเด้อนี่นะครับบรรยากาศ ยังบ่มีรถแล่นคนแล่นในหูจักนะครับ นี่ชมบรรยากาศไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปจะเป็นถนนสายท่องเที่ยวนะครับต่อไปจะเป็นสายท่องเที่ยวเพราะด้านหน้าจะเป็นจังหวัดอุดรนะครับ ด้านหลังจะเป็นจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ไม่ทราบว่ารอยต่อมันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะใหญ่หนองงอกกำลังจะไปดูนี่แหละครับไปเราขี่รถไปดูกันเลยนะครับ เป็นทางใหม่นะครับ มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ แต่ก่อนเป็นทางไปหน้าไปยังนี่นะครับ ทางน้อยๆนะครับ เด้อเพิ่นขยายนะครับ เด้อขยายขึ้นต้นไม้ต้นหยังอยู่ข้างทางก็ของแต่ตัดนะครับ ซุ่มทอซุ่มหยังมันนี่ครับ ที่เห็นนะครับพ่อใหญ่หนวดงอกขี่สามล้อนะครับ ขี่สามล้อลุยเลยครับทางก็คุขะอยู่นะครับ เด้อภาพก็สั้นไหวนะครับ เด้อ โอ้ไม่อยู่น้ำหนักโลเป็นของไผเนี่ย ในที่สุดเราก็มาถึงสะพานนะครับ สะพานที่สร้างใหม่นะครับ สะพานนี้จะแบ่งจังหวัดสกลนครและจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นสะพาน พาดนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นสะพานรอยต่อระหว่างจังหวัดนะครับ เอาเราตามไปดูถนนเส้นใหม่กันเลยนะครับ เพิ่งตัดใหม่นะครับ ยังไม่ได้ลาดยางเลยนะครับ เพิ่งเอาดินมาลงนะครับ ไปกันเลยนะครับ ต่อไปพ่อใหญ่หนวดก็สิ ขี่รถเมตรร้อยนะครับ สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดหงอก มาชมถนนใหม่วันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่อีกหลายๆตอนนะครับสวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ